ใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่าตัวเองดีได้มากขึ้นเชื่อมั่นแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่ไปได้อีกไปได้ไกลอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยได้ยินคำนี้จากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งอะค่ะตอนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายอะท่านบอกว่าเราเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
7คำที่เราเชื่อ
ค่ะ
เราจะเป็นอย่างที่เราคิด คำนี้ค่ะมันใช่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะ
ค่ะ
ความคิดของเราแล้วเราจะเป็นไป
อืม
อืม
ตามนั้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะรู้ตรงเนี้ยว่าจริงๆเราเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆอะเราคิดดีเราก็ได้ดีเราโฟกัสตรงไหนเราก็ได้สิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากมีรายได้แต่เราไม่ได้โฟกัสรายได้เราไม่ได้โฟกัสเงินโฟกัสหนี้
ค่ะ อืม อ่าฮะ
<laughs> กลับกลายเป็นว่ามีหนี้อยู่เท่านี้เดือนนี้ต้องผ่อนรถอีกแล้วเท่าไหร่เดือนนี้ต้องจ่ายค่าเช่าเดือนนี้ต้องจ่ายค่าลูกน้องเดือนนี้ต้องจ่ายให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปโฟกัสปัญหาทั้งหมดเลยอะค่ะโค้ช
อ๋อ
อืม
แล้วจะหาเงินมายังไงต้องใช้เท่านี้เท่านู้นเท่านี้เหมือนเราไปตั้งปัญหาไว้ก่อนแล้วแบบเราก็ไปโฟกัสอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วมันก็เลยเกิดสภาวะแบบเหมือนเครียดโค้ชบอกว่าให้เรามีความสุข
ค่ะ
สนุกเบิกบาน เมื่อก่อนนะคะ พูดกับตัวเองว่า กูจะมีความสุขได้ยังไงวะพรุ่งนี้กูต้องจ่ายหนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยมมากเอามันออกมา
กบคนเก่า กบคนเก่านั้น
เออเอามันออกมาวันนี้ต้อง
เมื่อก่อนค่ะโค้ชเมื่อก่อน
เปิดเผยเลย
คือ เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนจะคิดอย่างนั้นจริงๆว่าคือกว่าจะมาถึงตรงนี้กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะแต่ตอนนั้นเหมือนทะเลาะกับตัวเองเหมือนรบกับตัวเองอยู่เป็นคนสองคนที่แบบว่ารบกับตัวเองอยู่
ค่ะ รบ คน
อืม
ทะเลาะกับตัวเองไม่เสร็จทะเลาะกับตัวเองไม่เสร็จแบบ
ตาย ค่ะ ค่ะ
จะให้มีความสุขยังไงอ่ะเบอร์แปลกก็ยังไม่กล้ารับเลยค่ะโค้ชกลัวว่าจะบัตรเครดิตบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะให้มีความสุขหร
ใชื
อยัง่ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะต้องทำอะไรอีกถึงจะได้เงินมาเราโฟกัสปัญหาหมดเลย
อื
แต่พอได้มาอยู่ขายคอร์สเราไม่ได้ขายคอร์สนะแต่พอได้มาทำตามกระบวนการคอร์ส30วันนะคะ
ม ค่ะค่ะ
มันก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะโค้ชสิ่งที่ได้ก็คืออยู่กับตัวเองเข้าเงียบ
อืม อ่าเอง
เข้าเงียบเนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม
เขียนขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆคะเขียนขอบคุณ
นั่น
ว่าแล้ว
เยี่ยมมากอ่ะ
ไม่ได้เตรียมนะคะไม่ได้เตรียม
มันได้จริงๆ
tie-in ให้
ไม่ได้
อ๋อเต็ม
tie-in เลย
เตรียม
ที่ค่ะ
เออ
ไม่ได้เตรียมค่ะมันได้จริงๆแล้วก็เหมือนที่มาไลฟ์วันนี้ค่ะมันก็เป็นหนึ่งอย่างที่กบเขียนลงในสมุด
จริง อ่าเล่าหน่อยเล่าหน่อย
Action Plan แผนมหัศจรรย์ค่ะโค้ชเป็นเล่มเก่าว่าเหมือนมีเพื่อนๆมาไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะนุชชี่แล้วพี่มีความรู้สึกว่าเราอยากไปนั่งตรงนั้นจังเลย
อืม
คำว่าอยากไปนั่งตรงนั้นหมายถึงว่าเราก็อยากไปเล่าสิ่งที่เราเจอมาให้เพื่อนๆฟังอยากแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะโค้ช
ใช่เรื่องของเราประสบการณ์ค่ะโอ้โหสุดยอด
แต่ไม่เคยแต่แบบ เดี๋ยวคงถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจว่าแล้วก็เห็นภาพแล้วว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขียนมันอยู่ในนี้ด้วย
ค่ะปักหมุด อ๋อเห็นภาพ
อืม
<laughs> มันอยู่ในนี้ด้วย
สมุดมหัศจรรย์จริงๆนะคะเล่มเนี้ยอืม
<laughs> แล้วแบบ มากค่ะมาก
ไม่ธรรมดาจริง
แล้วก็แบบ ก็น่ะค่ะทำตาม เมื่อก่อนตอนแรกๆที่เราเรียน30วันมันยังไม่มีสมุดเล่มนี้ถูกไหมคะแล้วก็เขียนใน
ใช่ค่ะ อืม
สมุด Magic List
อ่าใช่ใช่
โค้ชตุ๊กตาบอกว่าให้เขียนสมุด Magic List ใช่ไหมคะแล้วก็เขียน
ใช่ใช่ค่ะ
คือทำตามทุกอย่างอะค่ะแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเปลี่ยนจากที่เรามองปัญหาจากที่เราโฟกัสหนี้สินจากที่เราโฟกัสค่าใช้จ่ายเรามองว่าต้องทำยังไงอีกต้องทำแบบไหนไปโฟกัสที่ภายในของตัวเองอะค่ะไปโฟกัสที่ศักยภาพตัวเองว่าณตอนนี้เรามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ใช่
ทรัพยากรของเราเนี่ยค่ะเรามีอะไรที่สามารถที่จะไปข้างหน้าได้บ้างเราไม่ได้มองหนี้สินเราไม่ได้มองปัญหาไม่ได้มองความท้าทายตรงนั้นมันก็เลยไปอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะ